สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ตื่นมาแต่เช้านะคะ ตะวันขึ้น เอ่อ แรงมากเลยนะคะเนี่ย ขนาดเพิ่งจะขึ้นขอบฟ้านะคะ แต่ก็ร้อนมากเลยนะคะ ยายการพามาดูต้นข้าวที่กำลังจะออกรวงนะคะ ยายการเห็นแบบนี้แล้วยายการนึกถึงตอนยายการเป็นเด็กๆนะคะ ยายการชอบ รู้สึกมันสดชื่น มันใจมันฟูนะคะ ต้นข้าวกำลังออกรวงนะคะ ยังไม่เหลืองนะคะ ยังไม่แก่นะคะ แต่ก็งามงดงามทำให้เราสดชื่นได้นะคะ ยายการนึกถึงตอนเป็นเด็กๆนะคะ ยายการทำนานะคะ ใช้วัวควายไถนากันนะคะ เมื่อก่อน แล้วก็ดำนาเป็นกอกอ แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้หว่านแล้วค่ะ เขาใช้หว่านนะคะ เดือนนี้เดือนตุลานะคะ ต้นข้าวกำลัง เอ่อกำลังออกหรือออกรวงแล้วนะคะ กำลังท้องมารก็มีนะคะ มันสดชื่นนะคะ เช้ามามาดู มันอิ่มเอิบหัวใจอะค่ะ แม่โพสพนี่เห็นเมื่อไหร่ก็สดชื่นนะคะ แล้วก็พอต้นข้าวเริ่มเริ่มเหลืองใช่ไหมคะ เริ่มเหลืองแบบเอ่อรวงเริ่มแก่เริ่มเหลืองนะคะ เดี๋ยวก็จะมีน้ำ น้ำมันก็จะขอดนะคะ น้ำขอดปลาก็จะมารวมนะคะ ตัวเล็กตัวน้อย ก็จะมารวมอยู่ตรงน้ำมันขอดนะคะ กำลังยังไม่มีน้ำนมนะคะ ตอนนี้กำลังออกรวง ยังไม่มีน้ำนมข้าวนะคะ เดี๋ยวจะมีน้ำนมข้าว พอมีน้ำนมข้าวก็เริ่มปลายก็เริ่มจะมี เอ่อ เริ่มมีน้ำนมก็จะแก่ขึ้นแก่ขึ้นก็จะยิ่งสวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้า ถ้าพอเริ่ม เริ่มแก่น้ำมันจะขอดนะคะ ปลาก็จะมารวมอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ปลาจะมารวมอยู่ตรงปลา เขาเรียก ถ้า ถ้าทุ่งไร่ทุ่งนาเราจะบอกปลาน้ำข้อนะคะ เราก็จะไปเก็บปูเก็บปลากันมาทำอาหารกันนะคะ ตอนเป็นเด็กๆนะคะ ตอนเป็นสาวรุ่นๆยายการก็เกี่ยวข้าวนะคะ รู้สึกแบบมันนึกถึงตอนนั้นเนาะ แต่ตอนนี้เราก็ทำไม่ไหวแล้ว โอ้ก้มนานๆก็ปวดหลังแล้วค่ะ สวเนาะ คนอายุเยอะแล้วนะคะ เป็นไงคะ เอามาให้ดูค่ะ